กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 2 วันนี้จะพาไปเล่นเครื่องเล่นอะไร บริหารส่วนไหน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับ EP นี้เราอยู่ที่เครื่อง Multi-Press นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องนี้เล่นยังไงครับ จริงๆแล้วเครื่องนี้เล่นได้ถึง 2 ส่วนนะครับ คืออกกับไหล่นะครับ ต่างกันที่เก้าอี้องศาของเก้าอี้นะครับ ถ้าไหล่จะ 90 องศา แต่ถ้าเป็นอกก็จะเป็น 45 องศาขึ้นไปครับ ตอนนี้เราจะมาเน้นที่หัวไหล่นะครับ โอเค อย่างแรกเลยคือการปรับเก้าอี้นะครับ ให้เหมาะกับความสูงของตัวเองเนี่ยลองนั่งดู โอเค อย่างนี้ก็จะพอดีกับหัวไหล่ ตอนนี้เราก็เลือกที่น้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไป โอเคครับ แล้วก็เซตตัวเชิดอกขึ้น แอนหลัง โอเค แล้วก็มือจับ โอเคครับ ตอนดันขึ้นหายใจออก ตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นหายใจออก โอเค เราจะเล่นทั้งหมด 4 เซตนะครับ เซตละ 15-20 ครั้ง โอเค โอเคครับ ต่อไปเราจะเป็นส่วนของอก ก็คือจะแตกต่างกันที่การปรับเก้าอี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ เราก็จะปรับเก้าอี้ให้เป็น โอเค 45 องศาแบบนี้ แล้วก็ ปรับเก้าอี้ลงมานิดหนึ่ง โอเค แล้วก็เริ่มน้ำหนักเหมือนเดิมครับ น้ำหนักที่เราพอไม่หนักจนเกินไปให้เราสามารถเล่นได้ 10-15 ครั้ง โอเค ตอนดันขึ้นหายใจออกเหมือนเดิมครับ เชิดอกแอนหลัง ตอนลงมาหายใจเข้า สำหรับ EP นี้นะครับ เราก็ได้ทำความรู้จักกับเครื่องเล่นที่ช่วยบริหารส่วนของหัวไหล่แล้วก็หน้าอกกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะมีเครื่องอะไรมาแนะนำรอติดตามกันได้เลยนะครับ